ประกาศจ้ากิจกรรมแจกของงาน Thailand Game Show 2022 ของรางวัลชิ้นแรก photo set ของพี่นัทปิ่นโต Channel จากงาน Thailand Game Show 2022 Edition ฝากถึง FC ทุกท่านครับผม ของรางวัลชิ้นที่ 2 สเปรย์แอลกอฮอล์จากงาน Thailand Game Show 2022 ครับ ของรางวัลชิ้นที่ 3 สมุดจาก S Gear Gaming ครับผม ของรางวัลชิ้นที่ 3 โปสเตอร์การ์ดรูปภาพจากเกม Tower of Fantasy จากงาน Thailand Game Show 2022 ครับ คนละ 1 รางวัลครับผม คำเตือนฟังทางคลิปให้จบนะครับ เพราะสำคัญทุกช่วงเลย ช่วงคุยกับคนดูครับผม สวัสดีครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับ สบายดีไหม สนุกหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคลิป Thailand Game Show นั้น ผมจะรีบตัดต่อออกมา แล้วก็เอามาให้ทุกคนได้ดูนะ อันเนี้ยผมคิดว่าใครหลาย ๆ คนต้อง งงเนี่ยเลยว่า เอ๊ะ ทั้งที่งานจัดตั้ง 3 วันทำไมได้ของรางวัลมาแค่นี้ ผมขอตอบเลยนะครับว่า 1 ครับ มันค่อนข้างที่จะต้องส่งหลายอันเหมือนกันผมก็เสียวๆตัวเองอยู่ว่า เราจะได้ส่ง แบบเยอะขนาดไหน ผมก็เลยแบบไม่อยากจะได้เอามามากเนาะ แล้วก็2ครับ รางวัลในการล่ารางวัลน้อยมากๆครับ เพราะว่าคือเหนื่อยกันจริง ๆ ทีมงานทุกคนทำงานกันเต็มที่พยายามหาคอนเทนต์หาคนมาสัมภาษณ์หาเกมนู่นเกมนี้ตรงนู้นตรงนี้มาลงกันเยอะมากครับ เหนื่อยจริงๆแบบสุดๆครับผม ก็เลยแบบไม่ค่อยได้มีเวลาในการล่าของรางวัลเท่าไหร่นะครับ และเอาจริงๆนะ คือแบบ ตอนแรกอ่ะ ผมก็แบบอุ๊ย คือผมได้ของส่วนตัวมาแหละครับ ตัว photo set ของนัทปิ่นโตครับ แต่ว่า ผมก็เลยแบบ รอสักหน่อยแล้วกัน เราไปสัมภาษณ์พี่นัทปิ่นโตดีกว่า ผมก็เลยรอครับผมจนได้สัมภาษณ์พี่นัทปิ่นโตแล้วก็ ซึ่งใช่ครับ ผมเห็นว่า เอ้ยมันยังเหลืออยู่นิดหน่อย ผมก็เลยบอกพี่นัทครับ คือผมอยากจะได้ขอสักใบได้ไหมครับ พอดีว่าผมอยากจะให้เอาไปให้ FC เพราะตอนนั้นคือแถวหมดแล้ว แล้วก็ เหลืออยู่ประมาณสัก 2-3 ใบครับผม แล้วมันเป็นช่วงที่ว่าพี่นัทเขาก็จะแบบว่าเริ่มไปกินข้าวกันแหละ เพราะเขาก็หิวครับ คือเขาแจกกันเยอะ ถ้าถามว่า เอ๊ะ เอาจริงรอนานไหมรอนานนะครับ ประมาณสัก2 ชั่วโมงเห็นจะได้ คืออย่างนี้ ผมจะเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นให้ฟัง เพราะว่าคือพี่นัทปิ่นโตแกโพสต์ในเฟซครับว่าพี่นัทปิ่นโตจะแจกตัว photo set อันนี้ ที่งาน Thailand Game Show แต่ว่าเป็นบริเวณรอบนอกงาน ผมก็เลย ข้างหน้างานหรือเปล่า หรือข้างในฮอลแต่ว่าอยู่รอบนอก ผมก็เลยแบ่งกับทีมงาน คือตากล้องคนหนึ่งของผมอยู่ข้างนอก ส่วนผมอยู่ข้างในครับ ผมก็เดินหากันแหละ สรุปพี่น้าปิ่นโตมาโพสต์อีกทีว่าอยู่ที่ชั้น1ซึ่งก็เลยขึ้นไป1ชั้น แล้วก็ขึ้นไปต่อแถวเพื่อรับ photo set ของพี่น้าปิ่นโตครับผมผมเลยได้มานะ แล้วก็หลังจากนั้นคือพี่น้าปิ่นโตแกก็แบบ คือโดนไล่อ่ะ ลงชั้นล่าง ซึ่งโซนงาน Thailand Game Show นั้น มันคนเต็มครับ ก็เลยลงไปที่ชั้นตัวของงานหนังสือ ก็เลยได้ไปแจกลายเซ็นถ่ายรูปกันตรงนั้นครับผม วิธีเข้าร่วมกิจกรรมมีดังนี้ครับผม ให้ทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และทำการโพสต์วิดีโอนี้ลงที่หน้า Facebook ของตัวเอง พร้อมกับติดแฮชแท็กว่า TGS2022 ตามที่ขึ้นที่หน้าจอเลยครับ แล้วอีกอัน yasuook ตามที่ขึ้นที่หน้าจอเลยครับ หลังจากนั้นให้ทุกท่านทำการแคปภาพหน้าจอที่ติดโพสต์ของทุกท่าน และหลักฐานว่าทุกท่านนั้นได้กดไลค์และกด Subscribe แล้วด้วยครับ มาส่งที่เพจ Facebook yasuook ด้วยนะครับ หมดเขตวันที่ 28 ตุลาคมนี้ครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับ แล้วอย่าลืมล่ะ ถ้าใครอยากเจอกิจกรรมแบบนี้อีก สามารถร่วม donate สนับสนุน yasuook ให้ไปตามล่าของรางวัลตามหาคนดังตามหาความจริง และไปงานต่างๆได้ที่พร้อมเพย์เบอร์ 0983489613 และ True Money Wallet เบอร์ 0983489613 นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้ช่วยกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ เพื่อร่วมกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ